5 ทักษะที่ทำให้คุณรวยเร็ว 1. ทักษะเรื่องของการปิดการขายค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มั่งคั่งและร่ำรวยจะมีเรื่องของทักษะในเรื่องของการปิดการขายค่ะ และการปิดการขายของเขาต้องเป็นการปิดการขายที่ได้ทั้งคู่ค่ะ เรื่องของการวินวินทั้งคู่ได้ทั้งคู่ค่ะ 2. เรื่องของการบริหารการจัดการในเรื่องของเวลาค่ะ ถ้าเราอยากรวยเร็ว เราต้องจัดสรรเวลาให้ดีที่สุดค่ะ จัดสรรเวลาในสิ่งที่ทำให้เราโฟกัส สิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ 3. เรื่องของการพูดในที่ชุมชนค่ะ คนที่อยากที่จะมั่งคั่งและร่ำรวย จะต้องมีเทคนิคทักษะในเรื่องของการพูดในที่ชุมชน ต้องเก่งโน้มน้าว เทคนิคปิดการขายคือ one by one ถ้าเราสามารถที่จะพูดโน้มน้าวให้เขาเชื่อได้ ว่าสิ่งที่เราพูดดี สิ่งที่เราพูดช่วยเหลือเขาได้ 4. เรื่องของการโน้มน้าวจากการเขียนค่ะ คือเรื่องของการแคปชั่น เรื่องของสิ่งที่เราเขียนต้องดึงดูด ยิ่งเราเขียนดีดึงดูดสิ่งที่เขาปรารถนาได้ค่ะ การพูดในที่ชุมชนเราสามารถที่จะโน้มน้าวคนได้จำนวนหนึ่ง แต่ถ้าเราเขียนดี เราสามารถดึงดูดคนได้เป็นล้านๆเลยค่ะ 5. การบริหารจัดการด้านอารมณ์ค่ะ ถ้าเรามี EQ ที่ดี เรามีสภาวะอารมณ์ที่ดี มีพลังงานบวก คลื่นอารมณ์พลังงานของเราดี เราจะประสบความสำเร็จ จะมีคนที่อยากเข้าใกล้เรา อยากเข้ามาหาเราค่ะ 5 ทักษะดีๆ ที่ทำให้เรารวยเร็วค่ะ ฝึกทักษะมี 5 ทักษะนี้ ถ้าเราเก่งได้ เรารวยเร็วแน่นอนค่ะ เคล็ดลับดีๆ จากโค้ชเอสอนการเงิน โค้ช A Easy Money ใครชอบพิมพ์ชอบ